หยุด พวกมึงอย่าขยับมันนะ ส่วนมึง เอาของมีค่าออกมาให้หมด เร็วดิ นี่มึงมีเงินแค่นี้เองเหรอ
ครับพี่
ที่รักจ๋ากับข้าวเสร็จแล้วจ้ามากินด้วยกันมาเดี๋ยวจะไปทำงานสายนะ
ที่รัก พอดีวันนี้ผมคงกินข้าวด้วยแล้วไม่ได้อะ พอดีว่าทางบริษัทโทรมาให้ผมอะไปประชุมที่ต่างจังหวัดสักประมาณ2-3 วันน่ะ
เอาเหรอเซ็งจังเลยอะ ระหว่างที่คุณไม่อยู่ฉันคงคิดถึงคุณแย่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะฉันเข้าใจคุณ
ครับ ขอบคุณนะ ผมรักคุณนะ แล้วก็ไว้เจอกันนะครับ
จ้ะ ฮัลโหลบี วันนี้เขาทำต้มแซ่บนะบีจะมากินกับเขาไหม จ้าบีเขาจะรอนะคะ
มาแล้วจ้าบี เขาคิดถึงมากเลยอ่ะบี แล้วช่วงนี้บีทำไมไม่ค่อยติดต่อเขาเลยอ่ะ แล้วบีบอกว่าแซ่บ อันนี้ใช่ไหม
จะบ้าเหรอบีของแซ่บอะอยู่บนโต๊ะต่างหาก
แต่ตอนนี้เขาไม่อยากจะกินของที่อยู่บนโต๊ะเราอ่ะ เขาอยากจะกินบีมากกว่า
แหมบีก็ใจเย็นหน่อยสิ ใจร้อนอยู่ได้ ไปขึ้นห้องกัน
จ้ะ เออบีแล้วผัวบีจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยอย่าไปสนใจเลยอีกตั้งหลายวัน
จ้ะงั้นเราไปเที่ยวกัน
หยุด พวกมึงอย่าขยับมันนะ ส่วนมึงอะ เอาของมีค่ามาให้หมด เร็วดิ
ครับครับครับ
นี่มึงมีเงินแค่นี้เองเหรอ
ครับพี่
เมียมึงสวยดีนี่หว่า
พี่อย่าได้เอาไปเลยครับไม่ใช่เมียผมครับ
มันจะไม่ใช่ได้ไงจูจีกันขนาดเนี้ย
ไม่ครับแค่คุณรู้จักครับพี่
แค่คนรู้จักเหรอ มึงแน่ใจนะว่ามึงไม่ใช่เมียมึง
ครับพี่
งั้นมึงอะใส่หัวไป
ครับครับ
กวาง
ส่วนเธอ เอาชู้มานั่งด้วยกันเหรอ
คุณพูดบ้าอะไรอ่ะ ที่รักทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ
ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมจะรู้ไหมว่าลับหลังอ่ะคุณทำอะไรกับผมไว้บ้าง
มันไม่ใช่อย่างที่ที่รักคิดเลยนะเราก็แค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆ
เพื่อนกันเหรอ ผมเห็นทุกอย่างหมดแล้ว
เออบีแล้วผัวบีจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยอย่าไปสนใจเลยอีกตั้งหลายวัน
จ้ะงั้นเราไปเที่ยวกัน
ที่เราฟังฉันอธิบายก่อนได้ไหม
พอเถอะ หลังจากนี้นะ เราอะเลิกกันเถอะ
ไม่นะพี่แฟง พี่แฟง โถ่ย